พอดรักกันให้พ่อ บักลือ อีเย็น พวกมึง ทำงามหน้าต่อกู บักลือนี่ก็เช่นกัน กูให้ทำการทำงานอยู่ในเรือนของกู มันกระบนหัวของมึงแล้ว มึงยังมีหน้า มาทำแบบนี้ก็กดมาเอ้า เอ้า
แห้งอีกแล้วค่ะคุณพี่ค่ะแห้งอีกค่ะ
ฮะ เย็นอ่ะอ่ะอ่ะ
เก่งที่สุดเลยค่ะคุณพี่
เอาเลยครับคุณหลวง
จัดการมาเลยค่ะท่าน
มันยังหน่อยไป ถอยออกไอ้
เอามันออกไปด้วยนี่คุณ
ต่อไปดิ
อี อีเย็น
มานี่
มึง
มานี่มึงมานี่ เอามา
เสียแห้งที่กูปลดอัน
เอาอีกเลยค่ะคุณพี่เอาอีกค่ะคุณพี่ค่ะ
ฮะ
เอา
เอามันออกไป
บักเลือ สำหรับมึงเนี่ยมันเอ้ย
สด
เอามันเลยค่ะคุณพี่
ฮะ บักคน มือนี่กูจะฝากกันไว้ซ้ำอีกสักก่อน เย็น แผลมึงหายเมื่อไหร่ มึงตายแค่
ว้ายสะใจกูยิ่งหนักกว่าอีหยดอีย้อย
สมน้ำหน้าพวกกินบนเรือนคีบรถบนหลังคาหน้าสังเวชจริงๆเชียว
คุณหลวงครับ ให้ผมประหารมันเลยป่ะครับ
หรือมึงสิประหาร
ผมอยากตัดคอ
ประหารทั้งสองคนนี่ก็ได้
แม่
ประหารเลยป่ะครับ
แม่
โอ้นี่อับอายขนาด
อีเย็น เย็น
คุณหลวงคุณหลวงไว้ชีวิตน้องผมเนี่ย
ไว้ชีวิตเอื้อเย็นค่ะคุณหลวง
คุณหลวงเจ้าค่ะในโปรดไว้ชีวิตอีเย็นเถอะเจ้าค่ะ
มือนี่ พวกสูขี้ขาทั้งหลายนี่ ยังกล้ามาลองขอชีวิตเอียนกับกูติฮะ
โอ้
ได้โปรดค่ะท่านหลวง
กูเลี้ยงพวกสูนี่ ให้อยู่ดีกินดี แต่เอียนมันทำงามหนา กูว่าประหารหรือโบยพวกสูร่วมกันมันกับบนหัวแล้วฮะ
ท่านเจ้าคุณเจ้าค่ะ อีฉันรู้ว่าอีเย็นกับบักลือมันทำผิดต่อท่านเจ้าคุณยิ่งนัก ได้โปรดเถอะนะเจ้าค่ะ เห็นแก่ความรัก ของอีเย็นและกับบักลือเถอะนะเจ้าค่ะท่านคุณ
เอาละ
ท่านคุณก็มีเมียอยู่หลายคนอยู่
กูนี่สิเห็นแก่หน้าพวกสู ที่มาลองขอชีวิตของเอียนไว้ บักคุณ
ครับคุณหลวง
ให้มึงเอาบักลือกับอีเย็น ไปขังโคกไว้ ให้แต่หน้ามาต้องให้เขา มันตายเมื่อใดกันมาแล้วไป อีกเจ็ดวัน กูสิกลับมาโบไม่อีกทีหนึ่ง
ครับผม
ท่านเจ้าคุณ
แม่ไปเบิ่งน้องได้แม่
ลำลากันมันแล้วซะ
โอ้
แม่ ขอบใจเจ้าหลายๆเด้อ
เอ้ยเจ็บบ่เอ้ย
เจ็บหลายบ่ลูก
เย็นเป็นจังไหนแน่น้องล่ะโอ้ยหลังไล่
โอ้
เจ็บหลายบ่
อาย เป็นอย่างไอ บ่ยอมให้คุณหลวง บ่เย็นผู้เดียว
ไอ้ยอมบ่ได้ดอกเย็น เพราะว่าเย็นคือเมียคนเดียวของอาย ถึงว่าอาย สิบ่ได้อยู่ข้างๆเย็น แต่ว่าบักลือคนนี้ ก็พยายามเฮ็ดหน้าที่ของมันให้ดีที่สุด ทุกสิ่งทุกอย่างที่อายเฮ็ด เย็นรู้บ่ว่า มันเพอหยัง
เพราะอย่างอาย
มันก็เพราะว่าอายฮักเย็นจังไดล่ะเย็น มันแปลว่าฮักจังไดล่ะเย็น
เอาไปหายาหายามาทาหลังให้เย็นแล้ว
ไปเบิ่งยา
รอแม่ก่อนนะลูก
ทาหลังให้น้อง เลือดน้องไหลแล้วแม่
อาย ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าเฮาตาย คันศาสนามีอีหลี ขอให้เฮาได้เกิดมาหากันอีกเด้ออาย
เย็น บักลือคนนี้ มีแค่อีเย็นในหัวใจคนเดียวได้เย็น ได้ยินว่าเย็น ทุกอย่างที่ไอเฮ็ด มันคือความหัก มันออกมาจากหัวใจของอายได้เย็น
เย็น เย็นก็ฮักอ้ายคือกันเด้อ
แม้ว่าอ้ายสิถึกโบย ถึกเฆี่ยนอีเป็นปี บักลือคนนี้ บ่เคยลืมความรักที่เรามีให้กันตั้งแต่แรกได้เห็น